ณวัฒน์ไหว้ขอโทษบิ๊กเอ็มเรียกได้ว่าตั้งข้อสงสัยพระเอกดังที่พัวพันไปเคลื่อนไหวล่าสุดนี้นะคะทำให้พระเอกดังอย่างบิ๊กเอ็มถูกต้นสังกัดประกาศยุติสัญญาช่องเจ็ดไปแล้วค่ะตั้งแต่หกมกราคมแล้วซึ่งล่าสุดณวัฒน์ได้ออกมาเปิดใจพร้อมยกมือขอโทษบิ๊กเอ็มกลางรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยมีมดดำคชาภารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะมดดำก็บอกว่าได้โทรไปเคลียร์กับบิ๊กเอ็มไหมณวัฒน์บอกว่าบิ๊กเอ็มเขาน่ารักนะครับนิสัยดีโดนถอนสัญญาไปคาดว่าจะมีช่องอื่นติดต่อตอนนี้บิ๊กเอ็มก็โดนทนายแจ้งข้อกล่าวหาน้องพยายามเข้าไปให้การในฐานะอะไรก็ตามไม่รู้บทสรุปเป็นยังไงนะเหตุการณ์นี้พัวพันเยอะเรื่องนี้เนี่ยบิ๊กเอ็มก็ตกใจตรงที่ว่าถูกปลดจากสถานีน้องก็ช็อกคุณแม่ก็ช็อกเหมือนกันว่าเรื่องมันไปไกลก็คือเป็นอุทาหรณ์ค่ะเวลารับรีวิวอะไรก็ต้องดูหลายๆอย่างก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วค่ะ